เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะห่างหายกันไปนานเลยนะ และในคลิปนี้นั้นเราอยู่กันใน map Dead Rails และมาพร้อมกับเพื่อนของผมที่จะมาเล่นด้วย นี่เลยนะ คนแรกเลยที่เป็นแวมไพร์นะนั่นก็คือเปรมนั่นเอง บอกเลยนะ คนนี้เขาเคยอยู่ในคลิป map ผู้บุกรุกนะ ไปดูกันได้นะ และอีกคนนึงก็คือไตเติ้ลนั่นเองนะ เคยอยู่ในคลิป World of Tank มาก่อนนะ เรามาบอกก่อนเลยนะว่าแต่ละคนนั้นเล่นคลาสอะไรบ้าง ตัวของผมเลยนะมีคลาส High Roller ส่วนเปรมนั้นมีคลาสแวมไพร์และไตเติ้ลนั้นมีคลาสนักเอาชีวิตรอดนะครับผมโอเคนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราไปรับชมคลิปกันเลยนะ ไปกันเลย let's go หน้าที่อย่างแรกเลยนะที่ผมจะต้องทำนะนั่นก็คือการเอาทองไปขายนะ แล้วก็ได้เวลามาซื้อถ่านกันนะ และในตอนนั้นเนี่ยเราก็คุยกันแล้วนะว่าเราจะไม่ซื้อปืนในช่วงนี้ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือผ้าพันแผลเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมาเดทกลางทะเลทรายเมื่อไหร่นะ เราก็เลยต้องมีติดตัวไว้ด้วย แล้วก็ได้เวลาแจกจ่ายของให้กับพ่อแม่พี่น้องนะ และตอนนี้เนี่ยผมก็ทำหน้าที่เป็นคนขับรถไฟนะ แล้วก็ได้เวลาไปกันแล้ว let's go นี่เขาทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เกือบไปแล้วนะเนี่ย เห็นพวกเขาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ความจริงแล้วพวกเขาเนี่ยเล่นโคตรเก่งเลยนะ ผมนี่แทบจะเป็นตัวถ่วงเลย โอเคนะ แล้วเราขอมาแวะหลุดของแถวนี้หน่อยแล้วกันนะ หนึ่งในของที่เจอที่นั่นก็มีเก้าอี้นะ ก็แวะมาติดตั้งให้เพื่อนเอามานั่งเล่นหน่อยแล้วกัน และก็ค่ำพอดี หลังจากนั้นเราก็ขับรถไฟกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอหมู่บ้านนะ เราก็มีแผนนะว่าจะมาหาของในหมู่บ้านสักหน่อย และเปรมที่เป็นแวมไพร์นั้นออกลงคนแรกเลย ส่วนพวกเราก็รออยู่ในรถไฟเนี่ยแหละ ก็มีบ้างที่ซอมบี้มันจะบุกขึ้นมาบนรถไฟ แต่พวกเราก็จัดการได้นะ และพอเมื่อรุ่งอรุณมาถึงก็ได้เวลาของพวกเราแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นมีผมคนเดียวที่อยู่บนรถไฟ ไตเติ้ลเขาลงกันไปเรียบร้อยแล้ว หมู่บ้านนี้ก็ปลอดภัยขึ้นมาเปราะหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเปรมลงมาจัดการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รหัสมาแล้ว ได้เวลามาเปิดดูข้างในแล้วนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง และได้เวลา loot ของกันแล้ว หลังจากนำของขึ้นรถไฟหมดแล้วเนี่ยเราก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ และมาถึง safe zone จนได้ แล้วก็ได้เวลาขนของลงกันแล้ว ผมก็มีหน้าที่ขายของในตอนนี้ แล้วก็ได้เวลานำเงินมาแจกจ่ายของให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่มีโอกาสโดนฟ้าผ่ากระบาล ปืนที่พวกเราจะซื้อก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีปืนลูกซองสีทอง แล้วก็ปืนลูกซองแบบกระจาย และที่ขาดไปไม่ได้ก็ต้องมีกระสุนด้วย ของใช้ต่างๆ ก็จะมีโคมไฟที่ไม่รู้จะเอาไปทำไม แล้วก็มีหมวกอันนี้สำหรับเปรมในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็pickaxe ด้วย แล้วก็ได้เวลาแวะมาซื้อยากันต่อ และถ้าคุณสงสัยว่าม้าตัวนี้นั้นมาตายในนี้ได้ไง ผมก็ขอบอกเลยว่าโดนเปรมสวบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเข้าเนื้อหาของเรากันต่อเลยนะ และเราก็แวะซื้อผ้าพันแผลนะ4ม้วน และก็เปรมฝากซื้อน้ำมันงูด้วย แล้วก็แจกจ่ายของให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ในคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดคำนี้กี่รอบ โอเคนะครับผู้โดยสารเดี๋ยวเราจะออกจากท่าเมืองนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเมืองต่อไปกันเลยนะครับผม ขอให้ผู้โดยสารเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ เราแวะมาดูร้านปืนกลางทะเลทรายกันหน่อยนะ สรุปเลยคือของมีแต่เกลือเกลือทั้งนั้นเลยนะ ระหว่างทางเนี่ยเปรมก็ได้เจอฝูงหมานะ และเปรมก็มีแผนว่าจะเลี้ยงฝูงหมาฝูงนี้นะ มันกัดกันหมุนเป็นเบเบเลยตอนนี้ บทสรุปของเหตุการณ์นี้คือ จับได้แค่2ตัวนะ อีกตัวหนึ่งมันโดนกัดตายไปนะ ข้างหน้าของพวกเราในตอนนี้นั้นเป็นหมู่บ้านนะ ตอนนี้เราก็แวะมาตีซอมบี้แถวนี้กันหน่อยนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้มีแค่หมู่บ้าน มันมีสถานีวิจัยด้วย ที่จะสามารถเสกบอสขึ้นมาได้ และมาพร้อมกับปืนสายฟ้า เราก็มาแวะสำรวจในหมู่บ้านกันก่อนจะดีกว่านะ อันนั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งเลย ของที่เจอในหมู่บ้านนี้นะ คือโคตรดีเลยนะ บวกกับที่หมู่บ้านนี้นะ มีธนาคารอยู่ตั้ง3แห่งแน่โคตรจะดีสุดๆเลยตอนนี้เนี่ย พวกเราก็มาตัดสินใจกันอยู่สักพักนะ แล้วก็ได้บทสรุปว่าพวกเราจะเสกบอสขึ้นมา แต่ตอนนั้นเนี่ยกลางคืนมาอย่างกระทันหันนะทำให้พวกเราต้องรอกันตอนเช้าก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้พวกเรายังไม่พร้อม ตอนนี้พวกเราก็โดนหมาป่าจู่โจมนะทำให้พวกเราต้องยิงหมาป่านะเพื่อชีวิตรอด และเปรมก็ได้โดนฟ้าผ่าจากอะไรไม่รู้ ตอนแรกก็งงอยู่นะ เฮ้ยฟ้ามันผ่าได้ไงเนี่ย คืนนี้ไม่ใช่คืนฟ้าผ่านะ และเปรมได้มาบอกทีหลังว่าเปรมโดน Holy Water เล่นนะ และเราก็ไปทำแผนที่เราวางไว้ให้สำเร็จกันดีกว่า โดยที่ตัวของผมนั้นจะอยู่บนรถไฟ และคอยดูสถานการณ์ของด้านนอก และถ้าคนด้านนอกตายจนหมดแล้ว ผมก็จะออกไปเพื่อชุบ และนี่คือแผนที่พวกเราวางเอาไว้ เมื่อเกิดฟ้าผ่าและเพลงที่บรรเลงอยู่ในตอนนี้นั้น มันได้แสดงให้เห็นว่ามันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่ผมตายแปลกที่สุดแล้ว คือผมอยู่ในรถไฟเนี่ยผมยังโดนมันเล่นได้เลยนะเนี่ย นี่โชคดีนะเนี่ยที่ไตเติ้ลยังรอดเนี่ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงถึงจุดจบของรอบนี้แล้ว และในเหตุการณ์นี้เนี่ยเปรมโดนซอมบี้แทะนะ จนเปรมนั้น dead ในช่วงที่ถึง safe zone เนี่ยเราก็มาเถียงกันนะว่าเฮ้ยปืนมันหายไปไหนวะ ปืนยังอยู่หรือเปล่า เราก็แวะมาซื้อยาเพื่อชุบเปรมนะตอนนี้ เพราะว่าเราไม่มีผ้าพันแผลเหลืออยู่แล้ว จังหวะนี้นะเปรมเขาเหวอเลยนะ เพราะว่าปืนสายฟ้าของเขาหายทำให้เขาก็เลยไปตามหาปืนสายฟ้านะ และระหว่างที่ผมกำลังนำของมาขายอยู่นั้น ผมก็ได้เหลือบไปเห็น เฮ้ย นี่มันปืนสายฟ้านี่ หมดกันการลงทุนเดินไปของเปรม และตอนนี้พวกเราก็รอการกลับมาของเปรมอยู่นะ และนี่เลยเปรมกลับมาแล้ว เมื่อยามเช้าและของพร้อมเมื่อไหร่ เราก็ออกเดินทางกันต่อเลย ระหว่างทางนะผมก็มาเจอค่ายทหารนะและผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันติดปากไปแล้วอะตอนนี้หลังจากตีไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้ผมเดินเข้าไปในเนี้ยแล้วผมก็ยิงจัดการกับเจ้าพวกเนี้ยแล้วก็ผมก็ตาย พอถึงตอนเช้าแล้วเนี่ยผมก็เอากุญแจมาเพื่อเปิดเข้าไปในห้องนั้นซึ่งมันก็ต้องแน่อยู่แล้วว่ามันมีปืนใหญ่นั่นเองนี่เลยปืนใหญ่ในระหว่างทางเนี่ยพวกเราก็มาเจอแคมป์โจรนะเราก็แวะมา loot ของที่แคมป์โจรสักหน่อยนะหลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะและนี่ก็เป็นโชคดีของเราที่คืนนี้นั้นเป็นคืนฟ้าผ่าและระหว่างที่เรากำลัง loot ของอยู่ที่หมู่บ้านอยู่นั้นผมก็ไปเจอเจ้าหมาป่าตัวสีดำตัวนี้แหละแล้วมันก็วิ่งไล่ฆ่าผมตายอันนี้คือการตายที่อนาถสุดๆแล้วในคลิปนี้นะและอีกเช่นเคยนะหมู่บ้านนี้ก็มีธนาคารอยู่ตั้ง3แห่งเลยหลังจากที่เคลียร์ของอะไรกันเสร็จสับก็ได้เวลาเฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยเฮ้ยเพื่อนรอด้วยที่เขารีบอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะพ่อเปรมกำลังมาพอถึง safe zone ก็ได้เวลานำของที่ได้มาไปขายกันแล้วหลังจากนั้นก็เอาศพของนายพลเพสกอตอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเอาไปแลกเงินข่าวดีในตอนนี้ก็คือเรามีตังค์อยู่โคตรเยอะเลยอะนะและข่าวร้ายที่จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบในตอนนี้ก็คือตัวแบกประจำทีมที่แบกผมมาตลอดเขาได้ไปแล้วนั่นก็คือเปรมนั่นเองตอนนี้พ่อเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้เนี่ยคิดจะทำอะไรก็ต้องคิดอย่างรอบคอบ และตอนนี้นะเราก็เหลือกัน2คนเท่านั้นนะก็คือมีผมและไตเติ้ลนะนี่เลยนี่คือไตเติ้ลนั่นเองการเล่นของเราในช่วงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคือเราจะไม่แวะที่ไหนเลยนอกเสียจากมีเหตุจำเป็นจริงๆอย่างเช่นไม่มีตังอะไรอย่างนี้และนี่เลยนะไตเติ้ลต้องการน้ำมันงู15ขวดนะไม่รู้จะเอาไปทำไมก็จัดให้ตามคำขอเลย เสร็จแล้วกว่าจะเสร็จน้ำมันงู15ขวดและนี่เลยนะด้วยเหตุนี้เราก็เลยต้องเตรียมถ่านเยอะๆหน่อยนะในณจุดนี้นะไม่มีอะไรรั้งพวกเราไว้ได้อีกแล้วของของพวกเราเตรียมมาครบกันหมดแล้วพร้อมที่จะลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วและนี่คือหมู่บ้านสุดท้ายที่เราจะมาแวะโอเคนะขออัปเดตสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรามาถึง50กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้นั้นเราต้องการเงินเพื่อใช้ในการซื้อของเพราะว่าตอนนี้ตังเรามีไม่พอแล้วผมและไตเติ้ลก็ได้จัดการเจ้าพวกซอมบี้ในเมืองนี้ให้สิ้นซากไปเลยและได้เข้าไป loot ของในตู้เซฟ ตอนนี้พวกเราใกล้ถึงจุดจบเต็มทีแล้ว การเตรียมพร้อมและเตรียมใจเพื่อสู้กับบอสนั้นเป็นสิ่งที่ดี ตอนนี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อย เมื่อรุ่งอรุณของวันใหม่มาถึง เราจะพร้อม ตัวของผมนั้นเนี่ยมีหน้าที่เป็นคนขับรถไฟ และไตเติ้ลนั้นเป็นคนยิง จัดการพวกโจรที่ประจำอยู่บนกำแพง และเมื่อเข้ามาในกำแพงนั้น ก็ได้เวลาเปิดศึกชี้ชะตาพวกเราแล้วว่าพวกเรานั้นจะได้จบเกม หรือจะตายที่นี่ เมื่อการเริ่มหมุนสะพานมาถึง ผมได้ขึ้นไปประจำการบนกำแพง ส่วนไตเติ้ลได้รอข้างล่างเพื่อรอจัดการบอส